สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Door ของเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกร โดยจะเป็นดวงรายปีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเราจะดูกันเรื่องงานเงินความรักและก็สุขภาพนะครับ ซึ่งช่องของเราก็จะแบ่งราศีตามแบบหลักของตะวันตกนะ หากว่าเมื่อก่อนนะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยยึดหลักการแบ่งแบบไทยมาก่อนนะแล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ตรงดีอ่ะก็สามารถยึดถือกับแบบเดิมๆตรงนั้นไปได้เหมือนกันอยู่นะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลย โดยเริ่มจากเรื่องการงานการเงินก่อน ซึ่งก็จะเปิดดูพร้อมกันไปเลยนะครับ เรื่องงานเงินเนี่ย ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นไพ่สองไม้เท้านะ ในปีนี้คุณจะมีการเดินหน้าหาหนทางช่องทางไปสู่สถานะทางการงานการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ทุกอย่างมันจะดูมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นไปอะ แล้วก็เป็นไพ่หกไม้เท้า คุณจะสามารถทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จได้ด้วยดี หากมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณก็สามารถแก้ไขคลี่คลายสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยไพ่คิงถ้วยอ่ะ คุณสามารถควบคุมดูแลสถานการณ์ สภาพแวดล้อมในการทำงานของคุณให้มันเดินหน้าได้อย่างปกติอ่ะ ดูคุณจะมีภาวะผู้นำที่ดีมากขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะ ไอสิ่งที่ว่ามาตอนต้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านกับเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ง่ายๆนะ เพราะคุณต้องใช้ความอดทนพยายาม แล้วก็ต้องเป็นคนที่หูไวตาไวสักนิดนึงอ่ะ ที่จะมองเห็นปัญหาแต่เนิ่นๆ แล้วก็รีบแก้ไขกับมันซะก่อน หากจะมีปัญหาความขัดแย้งใดๆกับบุคคลในวงงาน ก็จะมีการหันหน้ากลับมาพูดคุยตกลงกันดีด้วยนะครับเนี่ย ส่วนในเรื่องการเงินนะแม้ว่ามันจะมีแนวโน้มที่ดีอะแต่คุณก็ไม่ควรจะประมาทในเรื่องการใช้เงินตามใจตัวเองเหมือนกันนะครับไพ่ใบนี้ก็มาเตือนๆเหมือนกันนะ แล้วก็จบด้วยไพ่ The World อะ รวมๆแล้วอ่ะก็ถือว่ามันมีแนวโน้มที่ดีนะ ที่คุณจะพบกับทางออกข้อสรุปที่ดีทางด้านการงานของคุณนะที่จะสามารถแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ หรือถ้าหากว่ามันจะมีปัญหากับงานที่ทำอยู่ตรงนี้อ่ะจนไม่สามารถเดินหน้ากับมันต่อไปได้อ่ะมันก็จะมีข้อสรุปในการเห็นหนทางช่องทางที่จะเดินหน้าไปสู่หนทางใหม่ๆเหมือนกันนะ คุณจะมีทางออกที่ดีกับทุกสถานการณ์ในการงานของคุณ มีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้นะ โอเค ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงการขจัดอุปสรรคที่ขัดขวางออกไปนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นการมาย้ำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับว่าอุปสรรคปัญหาใดๆที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ยคุณจะสามารถแก้ไขและก็ขจัดสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกไปได้เป็นอย่างดีนะครับ คุณควรจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มั่นใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะ เชื่อว่าคุณจะสามารถทำแล้วก็แก้ไขกับมันได้อะ ก็ขอให้คุณโชคดีในเรื่องการงานการเงินนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะ เราจะมาดูในมุมมองของชาวมังกรที่มีคู่ครองคู่รักหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะครับ เนี่ยรวมๆแล้วผมรู้สึกว่าความรักของพวกคุณเนี่ย มันก็มีความรักความรู้สึกที่ดีมีความสุขกับคู่ดีอยู่นะ มีการไปเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันดีอะ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็คงดีและไม่มีปัญหาอะไรมากอะ แต่ถ้าหากว่าจะมองในแง่คำเตือนบางอย่างอะมันก็มองได้เหมือนกันนะคือพวกคุณอะจะใช้ชีวิตที่มันเต็มไปด้วยความสุขมีการสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆมากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตรงจุดนี้มันจะทำให้พวกคุณอะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในความสัมพันธ์กันบ่อยๆนะ ยังไงก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลให้เวลากับคู่ของตัวเองไว้สักหน่อยก็ดีนะครับ แล้วไอ้การที่ไปเจออะไรกับชีวิตตัวเองมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะนำพาความรักที่ปวดหัวความรักผิดๆรักสามเศร้าต่างๆเข้ามาสู่ชีวิตได้เหมือนกันนะ แต่ตรงนี้มันก็เป็นปลายทางของปัญหาถ้าหากว่าคุณป้องกันระมัดระวังแก้ไข ระวังตัวระวังหัวใจเอาไว้ได้อะปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เกิดนะครับ อืมแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันบอกว่าถ้าหากว่าคุณเผลอปล่อยให้ปัญหาที่ว่ามามันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ผลที่ตามมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรงมากเลยทีเดียวนะ ถ้าหากว่าแย่หน่อยอ่ะก็อาจจะถึงกับต้องมีการฟ้องร้องหย่าร้างกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญอ่ะ มันก็เป็นการมาแนะนำคุณนะว่าคุณควรจะมีความยึดมั่นมีความมั่นคงแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักเอาไว้ให้มากสักหน่อยดีกว่านะ เรามาอยู่อย่างสมถะเรื่องเที่ยวสังสรรค์อะไรเนี่ยก็ลองลดลดลงไปบ้างนะมันน่าจะดีกับความรักของคุณนะครับ แล้วไพ่จบเนี่ยไพ่ The Fool มันก็เป็นการมาย้ำเตือนนะครับว่าพวกคุณนะในปีนี้จะมีอิสระในการใช้ชีวิตค่อนข้างมากในปีนี้นะอยากจะทำอะไรก็ทำไม่ค่อยสนใจคู่ตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะ รู้แบบนี้แล้วก็ควรจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันก่อนที่จะต้องมาแยกกันอยู่เป็นอิสระหลังจากที่มีปัญหาความขัดแย้งรุนแรงกันแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับความรักของคุณสักเท่าไหร่นะ การต้องแยกออกจากกันความรักที่ต้องจบไปเนี่ย โอเคทีนี้เราลองมาดูในมุมมองของคนโสดสนิทกันบ้างนะ ไพ่สามถ้วยอะดูเหมือนว่าความรักที่เข้ามาในปีนี้ มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะแบบเพื่อนมากกว่านะ แล้วไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันยังมีเรื่องความระมัดระวังรักษาท่าทีกันเอาไว้อย่างดีด้วยอะ คือยังไม่ปล่อยตัวปล่อยใจกับความรักสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้หากว่าชาวราศีมังกรรักใครชอบใครอยู่หรือว่าแม้แต่ชาวสองที่มาชอบชาวราศีมังกรนะ ก็อาจจะรู้สึกมันหนักเหนื่อยใจกับความรักสักนิดหนึ่งนะตรงนี้เพราะว่ามันจะมีความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวกับความคิดตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยอะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงกับจุดยืนตรงนี้สักเท่าไหร่นะ แล้วไพ่ The Fool นะก็บอกว่าหากว่าความรักครั้งนี้มันดูยากแล้วก็ ไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงอะหากคุณมองแล้วมันไม่เห็นหนทางจริงๆนะคุณก็ควรจะปลดปล่อยตัวเองจากตรงจุดนี้ไปนะแล้วไปมองหาอะไรใหม่ๆในชีวิตน่าจะดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วก็มาเสียความรู้สึกและที่สำคัญนะไม่ต้องมาเสียมิตรภาพความเป็นเพื่อนที่ดีตรงนี้ด้วยอะ คือไม่ได้บอกว่าให้เรายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าคุณควรจะมองสถานการณ์ต่างๆให้มันดีก่อนนะอ่านแนวโน้มให้ออกแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องความรักตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืม หน้าไพ่ที่มาแนะนำในเรื่องความรักใบนี้เขาก็บอกให้คุณนะยึดมั่นในความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ ตรงนี้อาจจะมีความขัดแย้งความไม่ลงรอยกัน แล้วก็วิถีชีวิตที่มันต่างกันมากเกินไปอ่ะรวมไปถึงการที่มองความรักไม่ตรงกันด้วยอ่ะไม่อยากเดินหน้าทางความรักตรงนี้ในแง่คนโสดสนิทอ่ะ คุณก็ควรจะยึดถือในจุดที่คุณเชื่อแล้วก็เป็นตรงนั้นจริงๆนะครับ ไม่ควรจะปล่อยวางหรือว่าผ่อนผันผ่อนปลนอะไรลงไปอ่ะเพราะว่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการสกรีนคนบางคนที่เข้ามาสู่ตัวคุณน่ะแล้วก็เป็นการทำให้คุณน่ะได้พบกับความรักที่ดีที่แท้จริงด้วยนะที่คุณต้องการนะครับ หากเราต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคู่ของเราอ่ะคุณก็คงจะไม่สามารถมีความสุขกับความรักตรงนี้ได้อย่างแท้จริงนะครับ อืมทีนี้เรามาดูกันเรื่องสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่หกดาบ ในปีนี้มันก็มีคำเตือนในเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางเกิดขึ้นมานะก็ขอให้คุณระวังตรงจุดนี้เอาไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย คุณก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพของบริวารสูงอายุในครอบครัวไว้สักหน่อยก็ดีนะ อืมเพราะว่าไพ่หลายๆใบจากที่ดูรวมๆเนี่ยมันจะพูดถึงการอยู่อย่างโดดเดี่ยวค่อนข้างเยอะหากว่าจะมองย้อนไปที่ไพ่ที่อ่านมาก่อนหน้านี้จะเห็นว่าคุณนะจะมีอิสระในการใช้ชีวิตค่อนข้างสูงมากในตอนนี้ไงก็เลยอาจจะหลงลืมแล้วก็ทิ้งใครบางคนไว้เบื้องหลังนะ อืมคุณก็ต้องระวังเรื่องปัญหาโรคคนแก่โรคซึมเศร้าที่มันจะเกิดขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ หรือถ้าหากจะเป็นสุขภาพของชาวราศีมังกรเองอ่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องโรคภัยที่เกิดขึ้นตามวัยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเราอยู่แล้วนะครับ หากดูแลรักษาสุขภาพดีแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากอ่ะ แต่ก็อย่าลืมเรื่องการระวังตัวจากอุบัติเหตุจากการเดินทางจากที่อ่านไพ่ตรงนี้ไว้ด้วยนะ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องสุขภาพตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่ใบนี้ก็พูดถึงความรู้สึกอ่อนไหวความไวต่อความรู้สึกต่างๆนะ เป็นการบอกให้คุณน่ะ ควรจะมองสัญญาณต่างๆทางร่างกายหรือว่าสุขภาพเนี่ย ไม่ประมาทกับมันนะครับ หากเห็นถึงสัญญาณอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณก็ควรจะพิจารณามองดูสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้ดีอ่ะ อย่าไปปล่อยตัวปล่อยใจวางใจกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากเกินไปอ่ะ เพราะบางคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาดูแลหรือว่ามันไม่มีอาการอะไรไม่ชัดเจนไง ให้คิดไว้เสมอนะครับว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็ดูแลกับมันนะครับ ทั้งตัวคุณและก็บริวารที่อยู่ในบ้านด้วยนะ โอเคก็ขอให้ปีนี้ของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นปีที่ดีมีความสุขสมหวังทุกอย่างแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ อืม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ